กลับมาแล้วนะคะกับเที่ยงบันเทิงสดนะคะ วันนี้ต้อนรับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์หรือว่าคุณทรงวัฒน์ของพวกเรา สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เสียงกรี๊ดดังผิดปกติ ปกติอยู่สองคนไม่เคยได้ยินเสียงกรี๊ดกร๊าดแบบนี้
เออ
ดูเงียบๆเนาะวันนี้คึกคักมากจริง
ค่ะ
ๆนะคะ แน่นอนคือวันนี้พูดคุยกับพี่ติ๊กนะคะ เรื่องราวของคุณทรงวัฒน์
อืม
ค่ะ
เป็นบุคคลที่มีสถานะคลุมเครือมากที่สุดนะคะ ตอนนี้ค่ะ
เขาเรียกว่าสถานะเบลอฮะ
อ๋อ
เบลอ
สายรับเบลอ
แต่ภาพเธอนั้นชัดเลย
อันแน่คือสถานะนี่คือเบลอๆใส่นะ แต่ว่าภาพเธอเนี่ยภาพใครเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินที่บอกว่าชัดๆเนี่ย
ครับ ค่ะ สถานะของทรงวัดในตัวละครทรงวัดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน
อืม
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่าทรงวัดไปในทิศทางไหนซึ่งเราจะเห็นว่าเขามี background
อืม
ที่ผ่านมานะครับซึ่ง
ค่ะ
background เขาก็จะมีรุ่นน้องคนหนึ่งที่ชื่อ
อืม
อืม
ทศนะครับเป็นรุ่นน้องสนิทมากอะไร
ค่ะ เล่น
ค่ะ
เงี้ยครับ
รักบี้ด้วยกัน
เอ
เล่นรักบี้ด้วยกัน
อะไรแบบนี้อ๋อ
อ
อยู่ทีมรักบี้ด้วยกัน
ค่ะ
อืม
ติวหนังสือให้กันอะไร
ค่ะ
อืม
เงี้ยครับซึ่งเมื่อวานเราได้ข่าวว่าเขามาที่นี
มาน้อง
ใช
่นะฮะแล้วก็เห็นเขาโวยวายอะไรบางอย่างนะเดี๋ยวขอเคลียร์
ดิ่ว <laughs> เออเออเออ
แล้วอย่างนี้เนี่ยคือกับคุณทศเนี่ยก็มีความกักแล้วกับคุณดารชาก็อบอุ่นอบอุ่น
ค่ะ
อย่างเงี้ยเนี่ยคุณทรงวัฒน์ก็มีใครในใจหรือยังคะว่าจะเลือกใคร
ค่ะ คือจริงๆแล้วตัวละครต่างๆในเรื่องลมพัดผ่านดาวเนี่ยล้วนแต่มีความตื้นลึกหนาบางต่างๆนะครับโอเคเราจะพูดถึงในตัวละครที่ชื่อทรงวัดก่อน
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือเขาก็เป็นคนคนหนึ่งนะฮะซึ่งเขาอาจจะมีความชอบหรือว่ารสนิยม
อืม
ที่แบบ มีความหลากหลาย
อืม
ค่ะ
เขาอาจจะเป็นเราเรียกว่า LGBT อะเนาะ
อ่า
ค่ะ
จุดๆอะไรก็ว่าไปนะครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่ง ก็คือว่าโอเคครั้งหนึ่งเขาก็อาจจะรู้สึกว่า ชอบโทษนะครับ
พิเศษ
ค่ะ
พิเศษหน่อยนะครับแล้วก็สำหรับดาราชาก็จะมีความพิเศษในอีกแบบหนึ่ง
มีความพิเศษอืม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นความรัก ที่แบบความรัก พี่น้องอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ
ฐานะทางสังคมอะไรเงี้ยที่เขา
อืม
อยากจะต้องมีใครสักคนหนึ่งเพื่ออะไรบางอย่าง
ค่ะ
ครับ
อืม
เมื่อกี้คุณทรงวัฒน์บอกว่าแบบพี่น้องทำไมมันกระแทกใจยังไงก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนคุณทรงวัฒน์เนี่ยพยายามเดินหน้าทำคะแ
อ๋อ
ค่ะ
นนกับดาราชาแบบเต็มที่เลยคือ
อือ
หวังอะไรคุณทรงวัฒน์หวังอะไร spoil ให้กับพวกเรารู้สักนิดสักหน่อยได้ไหมคะ
คือทรงวัดเนี่ยครับ เขาจริงๆแล้วเขาก็พอจะทราบอยู่แล้วว่า
อืม
ดาราชาเขา ให้ความพิเศษกับทรงวัด
อืม
ค่ะ
แล้วก็จนมาวันหนึ่งที่เขาเห็นไดอารี่ของดาราชาที่เขาเขียนถึงว่าเขารู้สึกว่าเขาชอบผู้ชายคนนี้ที่ชื่อทรงวัดนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ทรงวัดรู้สึกว่า โอเค เข้าใจแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เลยอยากจะ รักตอบกับดาราชา
อ
อืม
นะครับแล้วก็บวกกับทรงวัดเขาก็จะมีความ
ืม
ความสัมพันธ์กับวสินีซึ่งเป็นแฟนเก่าเนี่ยไม่
ค่ะ
ค่ะ
ค่อยดีแล้วแล้วก็
อืม
อ่า
เหมือนกับ กำลังจะเลิกกัน
ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดาราชาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทรงวัฒน์ก็รู้สึกว่าก็น่าจะเป็นผู้หญิงที่โอเค
ค่ะ
อืม
นะครับเป็นผู้หญิงที่เขารักรักในหลายๆรูปแบบได้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นคนที่เขา
อืม
ดาราชาน่าจะเป็นคนที่เข้าใจทรงวัฒน์มากที่สุด
ค่ะ
บวกกับในเรื่องของสังคม
อืม
นะครับเขาทรงวัฒน์ก็เหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งที่อยากจะ fulfill ให้กับครอบครัวตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งมีลูกนะครับแล้วก็เขาก็จะมีอาที่อยากจะเห็นทรงวัฒน์เนี่ยเติบโตไปในคนที่มีครอบครัว
อืม
อ่าค่ะ
ที่สมบูรณ์แบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
นี่คือพูดเหมือนจะไม่เบลอนะพูดเหมือนจะชัดๆนะ
ใช่พูดเหมือนชัดเจนนะ
อ่าฮะ
แต่ดูในละครแล้ว
จริงๆแล้วอะเบลออยู่เบลออยู่แล้วว่า
คุณทรงวัด เบลออยู่
อ่า
เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยพี่ติ๊กเป็นผู้จัดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าทำเองทุกอย่างเลยไหมคะทั้งปรับบททั้งตัดต่อโอ้โหเหนื่อยไหมคะพี่ติ๊ก
เออพอพูดอย่างนี้เราจะมีผลต่อ <laughs> อย่างอื่น ติ๊กอ๋อติ๊กมันปรับบทใช่ไหม อ๋อตัดต่อออกมาไม่ดีใช่ไหมอะไรเงี้ย
คุมทุกอย่าง
ต้องบอกว่าโอเคเราก็
คุมทุกอย่าง
เพียงแต่ว่าคนที่ควบคุมอยู่นะครับแต่ว่าในกระบวนการต่างๆเราก็มีคนที่ทีมงานที่ทำงานเรื่องนี้แล้วก็เราก็จะ
ค่ะ อืม
consult
ค่ะ
กับทุกๆคนว่าแบบไหนมันดีหรือไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงว่า อย่างตอนนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการออกอากาศเนาะ
ค่ะ
เราก็จะดูในเรื่องของเวลาที่มัน
อืม
finish ทั้งหมดแล้วว่าโอเคสนุกพอหรือ
ค่ะ
อืมอืม
ยังอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาได้ไหมส่วนใหญ่แล้วเวลาตัดมาเนี่ย
ค่ะ
เวลาค่อนข้างจะเกิน
ค่ะ
อืม
เราก็แบบลำบากใจทุกครั้งที่จะต้องมา
อืม
เอานั่นออกเอานี่ออกอะไรเงี้ยก็คือเสียดายมากต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เนาะเสียดายใช่ไหมคะ
ลมพัดผ่านดาวเนี่ยครับมีฉากสวีทอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
อืม
มีขยี้ต่างๆมีเรื่องราวมากมายแต่ว่าบางอย่างก็เสียดายที่จะต้องทริมออกบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ต้องมีหันมีเล็มออกบ้างคือ
ค่ะ
ใช่ครับ
พี่ติ๊กนี่ใครๆก็ทราบกันว่าพี่ติ๊กเป็นคนละเอียดแล้วก็พิถีพิถันทั้ง
ใช่
ครับ
เบื้องหน้าบทบาทต่างๆนะคะรวมถึงการรับหน้าที่เป็นผู้จัดแม้กระทั่งเป็นช่างภาพประจำกองถ่ายพี่ติ๊กก็ทำหน้าที่นี้เหมือนกัน
เป็นบางครั้งค่ะเป็นบางครั้งเป็นช่างภาพถ่ายภาพนิ่ง
ถ่ายภาพนิ่ง
ค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งค่ะ
ถ้าวันนั้นช่างภาพประจำกองไม่อยู่พี่ติ๊กนี่คือคว้ากล้องมาแล้วถ่ายได้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
หรือถ้าเกิดไม่ใช่พี่ติ๊กเห็นว่าจะเป็นน้องชายพี่ติ๊กอีกคนนึง
เป็นน้องชายค่ะ
อ่า
ภาพที่แบบส่ง PR อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เป็นฝีมือของผู้จัดของเราเอง
นี่ค่ะคุณติ๊กเจษฎาภร
อ่าฮะ
ทำทุกอย่างจริงๆค่ะ
ณ์นะคะ โอ
ทำ
้
เออ
ทุกอย่างยกเว้นทำความดีเนี่ยฮะ
โอ้
เฮ้ยไม่จริงดิคะ
ย ไม่ใช่ถ้าพูดเรื่องนั้นก็ไม่ใช่เลยนะนี่แล้วอย่างเวลาพี่ติ๊กอยู่ในกองเนี่ยคือปกติเวลาเราทำงานอะเนาะข้าวกับข้าวอาหารอะไรเงี้ยของนักแสดงเขาก็จะมีทีมมาเซตไว้ให้แต่พี่ติ๊กเนี่ยต่อแถวตักอาหารเองด้วยอ๋อ
<laughs> อือฮึ ค่ะอ่าฮะ
น่ารักมากเลย
คือ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าปกติแล้วในบางโต๊ะหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะจัดสำรับไว้ให้แต่สำหรับตัวติ๊กเองเนี่ยครับก็เราคุ้นเคยกับการทำงานในแบบที่เราจะต้อง
ค่ะ
ต่อคิวตักอาหารแล้วก็เรา
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่า อาหารหนึ่งจานเนี่ยครับพอเวลาเราไปต่อคิวเนี่ยเราก็จะได้ทานอาหาร แค่ตัวเองกินหมด
อ่
อืม
ไม่งั้นถ้าเกิดว่าตักกับข้าวอะไรต่างๆมา
า
ค่ะ
เยอะแล้วมันเหลือ
อืม
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าเราไม่อยากจะเหลือเราก็จะรู้ความเพียงพอเรากินข้าวเท่านี้
อืม
โอ
เรากินกับข้าว
้
ค่ะ
เท่านี้อันนี้เราไม่กินอันนี้กินอะไร
อืม
อ
เงี้ยเราก็จะสามารถที่จะ
อืม
่า
เอาไม่เอาได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเออคือบอกได้ว่าอันนี้เพิ่มหน่อยอันนี้น้อยหน่อยอะไรเงี้ยตามชอบเลยว่าอย่างนั้น
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้คุณผู้ชมบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าที่คุยกันหน้าจอนี่คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะเพราะว่ายังมีอีกหลายคำถามแต่ว่าเวลาหน้าจอเราหมดนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อทางไลฟ์นะคะ
ค่ะ
Facebook ของเรา CH7HD Entertainment นะคะแต่ว่าก่อนจะหมดเวลาหน้าจอพี่ติ๊กคะฝากโค้งสุดท้ายของลมพัดผ่านดาวหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายนะฮะ วีคนี้แล้วก็วีคหน้าก็จะอวสานแล้วยังไงก็ฝากติดตามนะครับตอนนี้แบบทุกตัวละครมีบทบาทเข้มข้นหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นวายุดาราชาทรงวัฒน์รวมถึงน้องทศของทุกๆคนด้วยนะฮะยังไงติดตามนะครับว่า เรื่องจะดำเนินไปอย่างไรจะจบแบบไหน
ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าสำหรับลมพัดผ่านดาวมีจบ2แบบ
เอ้ยเอาแล้ว
อ๋อ เมื่อกี้เนี่ยกำลังจะถามอยู่เลยอ่ะพี่ติ๊กพูดออกมาแล้วอันนี้ต้องรอ
โอ้
ค่ะ
ติดตามเลยค่ะ
รอติดตามครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะคะเอาวันนี้พวกเรา3คนหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวไปเจอกันต่อในไลฟ์นะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันได้ใหม่เที่ยงบันเทิงสดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีค่ะ